วันนี้นะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับก็มีการลงพื้นที่ที่ระยองนะครับแล้วก็บรรยากาศเนี่ยก็ ค่อนข้างคึกคักนะครับเราวันนี้ตามกำหนดการเนี่ยนะครับเราจะคุยกับเพชรกรุณพลด้วยนะครับที่เขาก็ไปลงพื้นที่ที่ระยองด้วยเหมือนกันนะครับจะได้ให้คุณเพชรกรุณพลเนี่ยนะครับช่วยกันสะท้อนภาพต่างๆนานานะครับว่าการลงพื้นที่ที่ระยองของเขาเนี่ยคำขานรับของประชาชนเป็นยังไงนะครับ feedback ของประชาชนเป็นยังไงนะครับเหมือนกับคุณเพชรมาอยู่แล้วในสายแล้วใช่ไหมครับ นะครับไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือยัง
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับเพชรครับสวัสดีครับเพชรครับอยู่ที่ระยองหรือเปล่าครับ
ครับ เอ่อวันนี้มาสุรินทร์ครับ
เอ้า มีเลือกตั้งซ่อมที่สุรินทร์เหรอครับ
อ๋อไม่มีครับมีมีมาอบรมทีมจังหวัดแล้วก็ทีมอาสาของจังหวัดสุรินทร์ครับ
อ๋อแล้วที่สุรินทร์บรรยากาศเป็นยังไงครับบรรยากาศของประชาชนที่ที่ที่คุณเพชรไปเจอเนี่ยแฟนๆก้าวไกลเนี่ยนะครับ
โอ้โห
อ่า
เยอะมากครับอาจารย์วันนี้พอดีมีงานสมโภชศาลหลักเมืองด้วยผมก็ได้เดินพบปะพูดคุยเพราะว่างานสมโภชเนี้ยก็จะคือแต่ละห้างร้านก็จะเอาของมาแจกพี่น้องประชาชนคล้ายๆกับงานงานโรย
อ๋อ
โรงทานอย่างเงี้ยครับคนก็จะเยอะมากเดินไปตั้งแต่ต้นซอยมีแต่คนเดินมาว่าไม่เป็นไรนะครั้งหน้า
อ๋อ
ส้มทั้งจังหวัดไม่เป็นไรนะเพราะว่าจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้สสนะครับแล้วก็
อ๋อ
ในพื้นที่เขตหนึ่งเนี่ยผู้ชนะก็คือพรรคภูมิใจไทยก็มันเมื่อกี้ก็พอดีได้เจอสสภูมิใจไทยด้วยนะครับก็เดินเข้าไปทักทายสวัสดีแล้วก็ประชาชนก็เข้ามาถ่ายรูปแล้วก็ให้กำลังใจค่อนข้างเยอะมากครับ
อืม ครับ แล้วแล้วคะแนนบัญชีรายชื่อของก้าวไกลที่สุรินทร์รอบที่แล้วดีไหมครับ
เอ่อดีครับดีอ่าเขตเนี่ยเขตเราแพ้แค่ไม่กี่พันคะแนนครับ
อืม
แล้วก็เป็นเป็นอ่าผู้สมัครหน้าใหม่
ครับ อืม
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
คุณคุณเพชรไปลงพื้นที่เนี่ยนะครับบรรยากาศที่สุรินทร์เนี่ยนะครับในแฟนๆก้าวไกลก็คงจะดีใจที่ก้าวไกลไปแต่ว่าไปลงพื้นที่เนี่ยชาวบ้านเขาบ่นเรื่องรัฐบาลยังไงบ้างหรือเปล่าเพราะสุรินทร์เนี่ยผมเคยไปก็เป็นพื้นที่ซึ่งมีคนเสื้อแดงมีคนที่รักประชาธิปไตยเยอะแล้วชาวบ้านเขาบ่นเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลที่โอเคภูมิใจไทยสสเขาได้เข้าร่วมรัฐบาลแต่เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วเนี่ยไปเจอชาวบ้านสุรินทร์เนี่ยเขาพูดถึงนี้ว่ายังไงกันบ้างชาวบ้านโอเคไหมครับเรื่องรัฐบาลแบบนี้
ก็ก็มีเวลาพูดคุยกันน้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นเป็นงานสมโภชงานเยอะก็ไม่ได้คุยยาวแต่ทุกเสียงก็บอกว่า จะจะเป็นอะไรไหมเนี่ย <laughs> เขาก็พูดพูดพูดว่าไม่ต้องห่วงนะ ไม่มีอีกแล้วครั้งหน้าส้มทั้งสองใบ
อ่า
เพราะว่าเดิมสุรินทร์เราก็ทราบว่าก็เป็นเป็นพื้นที่ที่พรรค เพื่อไทยครองเสียงมาอย่างยาวนานนะครับครั้งนี้ก็แพ้ให้กับภูมิใจไทยเยอะพอสมควรแล้วก็ก้าวไกลเองก็มาที่สอง
ครับ ครับ
หลายเขตนะครับก็ ชาวบ้านก็เหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แล้วก็ยังมีการตั้งคำถามค่อนข้างเยอะแล้วบางคนไม่ตั้งคำถามเลยบางคนตัดสินใจแล้วว่าจะไม่หวนกลับไปอีกแล้วเราก็ได้แต่แบบครับไม่ต้องห่วงครับก็ทำเต็มที่ครับวันนี้ก็มาลงพื้นที่ครับเป็นเหมือนกับที่ระยองครับที่ระยองที่ไปมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
ลงพื้นที่ก็เช็คเช่นเดียวกันหลายคนก็พูดเหมือนกันว่าผมอ่ะแบ่งนะบ้านผมลูกๆเนี่ยไปส้มหมดแล้ว พี่เนี่ยแบ่งมาแต่
ครับ
ถ้า ถ้าตบัดสัตว์แบบนี้ครั้งหน้าไม่มีแบ่งแล้วทั้งบ้านส้มแน่นอนไม่ต้องห่วง
อืม
ซึ่งเราก็แบบพี่ใจเย็นๆนะ
เหตุ ทำไมต้องให้เขาใจเย็นด้วยอะครับ ไม่ ไม่ ไม่ยุไปเลยครับว่าเต็มเหนียวเลยดิพี่
คือ
อะไรอย่างเงี้ย
คือคือไม่หรอกเราเราก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับพรรคเพื่อไทยนะครับเราก็เห็นว่ามันก็มีความจำเป็นของเขาแต่ในความจำเป็นนั้นถ้าเป็นก้าวไกลคงไม่ทำเราก็ไม่อยากที่จะให้ประชาชนเนี่ยเพิ่มฟืนแห่งความเกลียดชังเข้าไป
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
ก็บอกก็มันก็มีความจำเป็นแหละพี่แต่ก็อยู่ที่พี่เชื่อในอุดมการณ์พรรคไหนเลือกตั้งครั้งหน้าพี่ก็ลองพิสูจน์ตัวพรรคผมดูแล้วกันถ้าพี่คิดว่า
ครับ
มันมันตอบโจทย์ ในความรู้สึกที่ผมก็ฝากด้วยแล้วกัน คือคือผมอ่ะเป็น
แล้วแล้ว แล้วพอ
ครับ
แล้ว แล้วพอคุณเพชรบอกว่ามันมีความจำเป็นที่เพื่อไทยเขาต้องตั้งรัฐบาลข้ามขั้วแบบนี้ ชาวบ้านไม่งงครับ เอ๊ะ ก้าวไกลมาบอกว่าให้ชาวบ้านฟังแล้วก็เข้าใจเพื่อไทย ชาวบ้านงงไหม
ไม่งงครับเขาก็ให้
<chuckles>
เขา ก็ให้ให้อวัยวะเพศอย่างเดียวผมว่าโอเคครับพี่ขอบคุณครับ
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อน เขาให้เพชรหรือว่าให้ ให้ใคร
ให้
ต้องบอก โอเค โอเค เข้าใจตรงกัน ตัดเรื่องอวัยวะเพศออกไป ทีนี้ตอนนี้โผครม.มันออกมาแล้วนะครับ แล้วก็
ครับ
ถ้า ถ้าเกิดให้ ให้คุณเพชรประเมินเนี่ยในฐานะที่เป็นสสมาเนี่ยคิดว่าดูสภาพโผครม.ตอนนี้เช่น คุณอนุทินนะครับ คุมกระทรวงมหาดไทยนะครับ หรือว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยคุณธรรมนัสคุมนะครับ คุณภูมิธรรมเนี่ยเบอร์ใหญ่ของเพื่อไทย ตอนแรกต้องการคุมมหาดไทย กลายเป็นต้องไปคุมกระทรวงพาณิชย์นะครับ แล้วก็ตำแหน่งกลาโหมเนี่ยคนที่มาคุมก็คือคนของพลเอกประยุทธ์แล้วก็เป็นเพื่อนสนิท เอ่อ เพื่อนร่วมรุ่นกับพลเอกอภิรัชต์ด้วยเนี่ย มี มีคนเขาตั้งข้อสังเกตว่าตอนนี้มันเหมือนครม.เพื่อไทยเนี่ยกลายเป็นครม.เพื่อไทยภายใต้ร่มเงาพลเอกประยุทธ์ รัฐมนตรีกระทรวงหลักๆก็คือรัฐมนตรีจากขั้วพลเอกประยุทธ์นะครับ แล้วก็ตำแหน่งกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นตำแหน่งใหญ่ ในสมัยที่ก้าวไกลกับเพื่อไทยหาเสียงกันเนี่ยทั้งสองพรรคก็มีการพูดเรื่องปฏิรูปกองทัพต่างๆนานา แต่ตอนนี้รัฐมนตรีกลาโหมกลายเป็นพลเอกซึ่งเป็นมือขวาของพลเอกประยุทธ์ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยไอ้ข้อสังเกตที่บอกว่าครม.เพื่อไทยมันคือครม.ใต้ร่มเงาพลเอกประยุทธ์เนี่ยคุณเพชรคิดว่ามันมันฟังได้ไหม
มันก็ฟังได้แค่ครึ่งเดียวครับเพราะว่าพลเอกประยุทธ์ก็มีครม.อยู่แค่สี่คนใช่ไหมครับอาจารย์
อืม ครับ
มันก็คงไม่ได้ไม่ได้สามารถที่จะคุมเสียงได้ได้เด็ดเด็ดขาดและที่สำคัญคือครม.เนี้ยเสียงสามร้อยกว่าซึ่งถ้าวันหนึ่งตัดเสียงของรวมไทยสร้างชาติออกเอ่อสามสิบหกเสียงใช่ไหมครับมันก็ยังสองร้อยกว่าสองร้อยแปดสิบ
อืม ครับ
สองร้อยเก้าสิบเลยซึ่งก็ไม่ทำให้รัฐบาลกระเทือนแน่นอนผมเลยเชื่อว่ามันก็เป็น ไม่ได้อยู่ใต้ปีกใต้ร่มเงาหรอกแต่ว่ามันเป็น
ครับ
สัญญาต่างตอบแทน
อืม
แต่ที่มันน่าแปลกใจก็คือ เราก็รู้อยู่ใช่ไหมครับว่ามหาดไทยเนี่ยคุมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคุม
ครับ
ท้องถิ่นทั้งหมดเพราะฉะนั้นการวางอำนาจเนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญในการที่จะจัดเลือกตั้งท้องถิ่นหรือเลือกตั้งใหญ่
ครับ
ผมก็แปลกใจว่าพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยควรจะต้องเป็นคนดูกระทรวงนี้เพราะมันมีผลถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือแม้แต่การเลือกตั้งท้องถิ่นที่ทุกพรรคเองก็ต้องการไปฝังตัวก่อนที่จะเป็นเลือกตั้งใหญ่
อืม อืม
แล้วก็แต่มันก็มีหลายซีนารีโอครับมันก็มีหลายหลาย
อืม
ข้อสังเกตที่ที่ผม เองก็ก็มองอยู่เหมือนกันว่าหรือว่านี่จะเป็นการทำพรรคการเมืองครั้งสุดท้ายของนายทุนพรรคใหญ่
อืม อือฮึ
ถ้าถ้าเป็นแบบนั้นสิ่งที่เราจะเห็นก็คือเมื่อผ่านไประยะเวลาหนึ่ง นายทุน หยุด อยู่กับลูกกับหลานไม่ทำงานแล้วมันก็จะทำให้ท่อน้ำเลี้ยงต่างๆหรือ
ครับ อืม
การที่จะมีอำนาจในพรรคเนี่ยมันหายไปมันก็จะเกิดการ
อืม
ที่แตกคอกันระหว่างมุ้งต่าง
อืม
ๆหรือว่าภายในอีก
อืม
สามสี่ ปีข้างหน้ามันจะเกิดการหลอมรวมกันระหว่างสองพรรคพรรคน้ำเงินกับพรรคแดง จะเป็นการหลอมเข้าไปรวมด้วยกันหรือไม่ถ้าถ้านายทุนใหญ่วางมือเพราะว่าเราก็เห็นว่า
อืม
วันนี้ก็ทิ้งไพ่ทุกอย่างแล้วก็
ครับ
ยอมที่จะ อยู่ภายใต้ อำนาจของคนที่ทำร้ายตัวเองเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอีกหนึ่งซีนารีโอที่ที่น่าสนใจเหมือนกันว่าการที่ให้
อืม
มหาดไทยให้กระทรวงใหญ่ๆ เพื่อที่จะปูทางในวันข้างหน้าที่จะมารวมกันหรือไม่ นะครับ
อืม
หรือว่าจริงๆแล้วก็เป็นการให้ผลประโยชน์ต่างตอบแทนเฉยๆ โดยอาจจะ
อืม
ถือว่าตัวเองก็ยังมีอำนาจในการปรับคณะรัฐมนตรีอยู่ในมือเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเกิดวันหนึ่งมีปัญหาหรือวันหนึ่งเคลียร์ไม่ลงตัวก็สามารถปรับคณะรัฐมนตรีได้เลยหรือถ้าแย่กว่านั้นก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ซึ่งผมเชื่อว่า
อืม
ไอ้ใบสั่งยุบสภาเนี่ยมันเป็นไม้ไม้ตายอาญาสิทธิ์ที่ไม่มีพรรคไหนอยากจะ ให้ดึงไม้ตายนี้ออกมาเพราะหนึ่งคือการเลือกตั้งที่ผ่านมาแต่ละพรรคก็ใช้กระสุนไปกันค่อนข้างเยอะมากๆแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้กระสุนในคลังเนี่ยก็น้อยกันทุกคนแต่เท่าที่ทราบมาก็มี
ครับ อืม
โรงงานผลิตกระสุน ที่เป็นเจ้าใหญ่นะครับ ก็พร้อมที่จะป้อนกระสุนมาให้ตลอดเวลาแต่เจ้าของโรงงานผลิตกระสุนเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดอ่าซึ่งก็ก็ผมก็เชื่อว่าถ้าถ้า นายใหญ่ถอยคนนี้จะเป็นคนกลางที่เข้ามาจัดการเรื่องทุกอย่าง หรืออาจารย์คิดว่ายังไงครับ
เจ้าของ <laughs> เจ้าเจ้าของโรงงานผลิตกระสุนเนี่ยเขาเขาผลิตกระสุนให้กี่ให้กี่พรรคที่คุณเพชรได้ยินมาเนี่ย
โอ้โหที่ที่ได้ยินมาเนี่ยก็ ให้เกือบทุกพรรคเลยนะฮะให้เยอะมาก ให้เยอะมากให้เยอะจนจนอยากจะถามว่าพี่ลืมพรรคผมหรือเปล่าครับ
<laughs>
ไม่ใช่ให้ให้พรรคการเมืองนะให้กับ
เออ ครับ
ให้กับพวกพวกอ่าผู้ ผู้ทรงเกียรติ หลายๆคนในการยกมือหรือไม่ยกมือจนทำให้คนแก่อ้วนๆเขารู้สึกหงุดหงิด
อืม
ว่าไม่สามารถคุมเสียงได้
อืม อืม อืมอืมอืมคุณคุณเพชรประเมินว่าถ้าเกิดครับมันมีการขยับกันของทางสมมติเพื่อไทยภูมิใจไทยขยับกันอย่างที่คุณเพชรพูดก็คือว่าเพื่อไทยอาจจะไม่มีอยู่ต่อไปในอนาคตแล้วก็กลายเป็นพรรคเดียวกับภูมิใจไทยเนี่ยแปลว่าถ้ามีการเลือกตั้งครั้งหน้าก้าวไกลก็จะต้องเจอศึกที่หนักขึ้นกว่าหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นคือเพื่อไทยกับภูมิใจไทยอาจจะกลายเป็นอีกพรรคเดียวกันนะครับแล้วก้าวไกลก็ต้องสู้กับสองพรรคซึ่งกลายเป็นพรรคเดียวกันซึ่งเขาก็น่าจะแข็งแกร่งมากขึ้นแปลว่าก้าวไกลจะเจอโจทย์ยากขึ้นไปอีกหรือเปล่าถ้าถ้าเขาทำแบบนั้นจริงๆ
ซึ่ง ซึ่ง โอ้โหอาจารย์ผมว่าทุกวันนี้มันก็มีโจทย์ยากอยู่ทุกการเลือกตั้งอยู่แล้วเนาะต่อให้จะเป็นใครเขาก็มีศักยภาพมากกว่าเราในในด้านที่เราขาดแคลนอยู่แล้วซึ่ง
อืม ครับ
ผมเชื่อว่าเพื่อไทยคงไม่ได้คงไม่ได้สูญสลายไปหรอกแต่ก็
ครับ
น่าจะถ้าถ้าในทุนไม่อยู่แล้วก็น่าจะ
อืม
กลุ่มก้อนต่างๆก็คงจะขยับขยายย้ายออกมาแต่ก็จะยังมีคนที่ยังคง
อืม
รักและยึดมั่นในพรรคอยู่ที่ยังคงอยู่อาจจะคล้ายๆประชาธิปัตย์นะครับที่เมื่อก่อนนี้มีเสียง
อืม
เลือกถึงสามสิบกว่าล้านวันนี้เหลือเก้าแสนกว่าเคยมีสสเป็นร้อยวันนี้เหลืออยู่แค่
อืม ครับ
ยี่สิบกว่าคนก็ก็น่าจะออกลูกนั้นถ้าถ้าออกลูกนั้นเนี่ย
อืม
โดยตอนนี้ถ้าถ้าจับจากกระแสสังคมเนี่ย
ครับ
เพื่อไทยเองอาจจะถูกตำหนิจากสังคมในวงกว้างอย่างที่มีโพลใช่ไหมครับว่าเสียงจากของเพื่อไทยเนี่ยหายไปถึง
อืม ครับ
หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าภายในระยะเวลาสี่ปีเนี่ยทางพรรคเองไม่สามารถที่จะเรียกความศรัทธาคืนมาได้ ผมเชื่อผมค่อนข้างเชื่ออย่างอย่างบริสุทธิ์ใจเลยว่ามันจะมีนักการเมืองอาชีพ ที่ไม่สนว่าจะอยู่พรรคไหนไม่สนว่าอุดมการณ์คืออะไรแต่สิ่งที่ต้องการคือได้ยังอยู่นั่งในสภาอันทรงเกียรติแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะได้เป็นรัฐมนตรีสักหนึ่งครั้งในชีวิต
อืม ครับ อืม ครับ
ก็น่าจะย้ายถ้ายังไม่สามารถเรียกศรัทธาแต่ถ้าภายในสี่ปีนี้ เพื่อไทยสามารถเรียกศรัทธากลับมาได้ ก็จะยังคงยึด โลโก้ของพรรคในการใช้ลงพื้นที่หาเสียงแต่ก็นอกจากศรัทธาแล้วผมเชื่อว่ากระสุนก็เป็นเรื่องสำคัญ
อืม อือฮึ อืม
เพราะว่าถ้าถ้าคุณเริ่มเลือกตั้งเริ่มทำการเมืองด้วยการใช้กระสุนมากกว่าอุดมการณ์คุณไม่มีทางที่จะเปลี่ยนจากการใช้กระสุนมาใช้อุดมการณ์ได้เพราะคนมันเคยชินแล้วกับการที่เอ้ยเห็นหน้านี้ต้องได้ แต่กับก้าวไกลเห็นหน้านี้เออไม่ต้องไปขอมันหรอกมันไม่มีหรอก
อืม อืม ที่ผมถามคุณคุณเพชรนิดนึงนะครับ คือ เอ่อ ช่วงการเลือกตั้งปีหกหกเนี่ยมันมีหลายนโยบายมากที่ที่ก้าวไกลประกาศนะครับ แล้วพอสักพักเนี่ยพอก้าวไกลประกาศเนี่ยคนก็ก็ไปถามเพื่อไทยว่าทำไมไม่ประกาศบ้าง เขาก็ประกาศ อย่างเช่นเรื่องของการเรื่องของการเกณฑ์ทหาร เรื่องของการปฏิรูปกองทัพ เรื่องของ เรื่องของการลดนายพลต่างๆนานาอย่างเงี้ย ตอนนี้เพื่อไทยเขาได้เป็นรัฐบาลแล้วสมมุติเขาทำเรื่องต่างๆที่เขาพูดไว้ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ก้าวไกลเคยบอกว่าจะทำด้วยเนี่ย มันจะทำให้คนจำเพื่อไทยว่าเป็นคนทำเรื่องพวกนี้สำเร็จ หรือคนจะจำว่าก้าวไกลซึ่งเป็นคนคิดเรื่องนี้ เป็นคนที่ควรจะได้เครดิตมากกว่ากัน
เอาเป็นว่าอาจารย์คิดว่ามันจะสำเร็จไหมดีกว่า กับการที่เอาคนจาก
<laughs>
มานั่งในตำแหน่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้อ่ะ คือแบบ
อืมอืม
มันตอบยากมากนะแล้วถ้า
อืม
ตอนนี้วิกฤตศรัทธามันเกิดแล้วอ่ะไม่ว่าจะพูดอะไรอ่ะคำหนึ่งที่เราจะได้ยินตลอดเวลานะครับอาจารย์อันนี้ต้องขอประทานโทษสำหรับแฟนคลับพรรคเพื่อไทยด้วยจริงๆคือเราจะได้ยินตลอดเวลาว่า
ครับ
ตกลงมันคือ เอ่อนโยบายหรือเป็นแค่โฆษณาหาเสียง
อืม
ซึ่งคำนี้มันมันต้องหาทางแก้ให้ได้จริงๆทำให้ประชาชนเชื่อมั่นให้ได้จริงๆว่าสิ่งที่พูดมันจะไม่ใช่แค่การโฆษณาสิ่งที่พูดมันคือสามารถเกิดขึ้นได้จริงและปัญหามันคือว่าการจะ
อืม ครับ
ยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารการจะแก้กฎหมาย
ครับ
ตอนนี้
อืม
สำหรับก้าวไกลนะครับถ้ามันอยู่ในแนวทางเดียวกับเรา
ครับ
เรายินดีที่จะยกมือนะครับยินดีมากๆด้วยที่จะทำให้
ครับ อืม
เยาวชนของชาติไม่ต้องถูกบังคับเข้าไปอยู่ในค่ายทหารแม้ว่าจะเป็นรวมไทยสร้างชาติหรือพลังประชารัฐเป็นคนเสนอกฎหมายนี้เราก็จะยกมือให้เพราะเราถือว่ากฎหมายนี้มันเป็นกฎหมายที่ประชาชนทุกคนได้ประโยชน์
ครับ
เราเราจะไม่เล่นการเมืองว่าโอ๊ยถ้างั้นต้องต้องแทงต้องพยายามถ่วงเวลาต้องทำทุกอย่างไม่ให้เขาได้มีผลประโยชน์ซึ่งผมเชื่อครับว่าประชาชน
อืม ครับ
แยกแยะออกว่าใครทำเพื่อประชาชนและใครทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
อืม อืมอืมตอนนี้นี่มันมีประเด็นหนึ่งที่ผมผมไม่รู้ว่าผมรู้สึกหรือเปล่านะครับผมรู้สึกว่าพอเพื่อไทยเขาไปตั้งรัฐบาลของเขาเองก็ตัดขาดกับก้าวไกลคนละขั้วไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเหมือนเพื่อไทยเนี่ยดุกับก้าวไกลมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นการดุในเรื่องที่ยุมหยุมยิ้มยิ้มอย่างเช่นวันก่อนคุณนิคมบุญวิเศษนะครับก็อภิปราย
อืมอืมอืม
เรื่องหมออ๋องใส่เสื้อคอจีนว่าไม่เหมาะสม แล้วคุณอดิศรก็ออกมาขยี้ซ้ำมาว่าการใส่เสื้อแบบนี้ไม่เหมาะสมควรจะมีการตั้งกรรมการ ในสภาเนี่ยคุณเพชรรู้สึกว่าเพื่อไทยเนี่ยหลังจากที่เขาไปรวมตัวกับฝ่ายรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยแล้วเนี่ยในสภาความดุดันต่อก้าวไกลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไหม
โอ้ยมันเพิ่มตั้งแต่วันที่ landing แล้วครับอาจารย์ มันเพิ่มตั้งแต่แตะพื้นปั๊บมันดีกรีมันขึ้นเลยแต่สำหรับ
อืม อืม
สำหรับผมผมมองว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ด่าเรา เขาไม่ได้ว่าเราเขาแค่ส่งเสียงให้ผู้มีอำนาจได้ยินว่าเขาเกลียดกันจริงๆนะเขาไม่ได้เป็นการจับมือข้างหลัง
ครับ อือฮึ อ๋อ เป็นโชว์
รู้ว่าเราส่งเสียงให้คนส่วนใหญ่ได้ยินเฉยๆ
อืม
ให้คนส่วนใหญ่ได้ยินใช่ไหมไม่ใช่เขาส่งเสียงให้คนไม่กี่คนข้างบนได้ยินว่าเฮ้ยเราเกลียดกันจริงๆนะเพราะอาจารย์คงได้ยินว่าก่อนก่อนหน้าที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยมันมีเสียงมากมายหลายเสียงเลยบอกว่าเอ๊ะมันเป็นปาหี่หรือเปล่ามันเป็นการที่หลอกกันหรือเปล่าแล้วสุดท้ายพอตั้งรัฐบาลได้จะถีบทุกคนออกแล้วกลายเป็น
ครับ อืม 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 อา อืม
อ่า เอ็ม โอ ยู เดิมกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะว่าอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาลมันอยู่ที่นายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับที่จะ
อืมๆๆ ครับ
เสนอชื่อคณะรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าเพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้กับการที่เสนอขึ้นไปทูลเกล้าแต่ณวันนี้คือถ้าถ้าไม่ด่าให้ดังไม่ด่าให้ได้ยินไปถึงคนที่มีอำนาจจริงๆเนี่ย
อืม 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 ครับ
ณวันที่โหวตนายกเนี่ยสวยังคงลังเลที่จะโหวตหรือไม่โหวตยังคงรอสัญญาณอยู่ว่าจะโหวตให้หรือไม่โหวตจนกระทั่งด่านั่นแหละด่าแบบด่าสาดเสียเทเสียนั่นแหละ
อืม ครับ อืม อืม อืม
สัญญาณไฟเขียวก็ก็ส่งกลับมาว่าอ่ะได้เลยเต็มที่เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็คือการ
อืม
จัดการ
อืม
สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้มีอำนาจตัวจริงที่
ครับ
ถืออำนาจมากกว่าคณะรัฐมนตรีและและว่าที่นายกรัฐมนตรี
อืม
อืม
อืมคิดว่าเขาจะเดินหน้าไล่ทุบก้าวไกลต่อไปเพราะว่าอย่างกรณีรองประธานสภาโดนถล่มเรื่องเสื้อคอจีนนับเรื่องหมูกระทะต่างๆนานาเนี่ยหลายคนก็มองว่าเป็นการพยายามจะหาเรื่องบี้ก้าวไกลแบบไม่ให้เหลืออะไรเลยนายกก็ไม่ได้เป็นตำแหน่งเดียวที่เหลือคือรองประธานสภาก็จะไม่ให้เป็นอีกคิดว่ามันจะนำไปสู่จุดนี้ไหมว่าทำยังไงให้ให้ก้าวไกลไม่เหลืออะไรเลยเป็นพรรคที่ชนะอันดับหนึ่งนายกมีคนเลือกมากที่สุดแต่ว่าไม่ได้อะไรสักอย่างเลยคิดว่ามันจะไปถึงจุดนั้นไหมครับ
มันกำลังไปถึงจุดนั้นครับอาจารย์มันกำลังพยายามที่จะก้าวไปให้ถึงจุดที่เราไม่เหลืออะไรเลยด้วยความที่หวาดกลัวว่าก้าวไกลเองเนี่ย
อืม
มีความก้าวร้าวไม่สามารถพูดคุยได้ซึ่งมันไม่ใช่แค่ผู้มีอำนาจนะสสในสภาหลายคนก็รู้สึกแบบนั้นนะอาจารย์ผมตกใจมากผมก็เพิ่งรู้จากเพื่อนสสที่ไปคุยกับนักการเมืองพรรคอื่น
อืม ครับ อืม
แล้วเขาก็มาบอกพี่เพชรเขาเขากลัวพวกเราจริงๆนะบอกทำไมอ่ะ
ครับ อืม
ไปคุยแล้วเขาบอกว่าเออพวกน้องๆมันก็คนปกติเนอะมันก็ไม่ได้ดูก้าวร้าวอะไรนี่หว่าเขาบอกก็ใช่แต่คือภาพเราอ่ะมันเป็นคนที่เหมือนกับ
อืม
อยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่ในพวกเดียวกันเราจะไม่คุยกับใครซึ่งไม่ใช่ ซึ่งต้องบอกว่าที่เราไม่ไปคุยกับเขาอ่ะอาจารย์ต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นสสใหม่กันแบบ
อ๋อ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
น่ะใช่ไหมเราไม่รู้จักเลยเดินไปพี่คนนี้ชื่ออะไรเอ๊ะคนนั้นแต่แต่สสพรรคเดิมๆอ่ะเขาเป็นกันมาแบบสามสมัยสี่สมัยบางคนสิบสมัยเจอหน้ากันมันเหมือนแบบเปิดเทอมอ่ะ
อืม อืม ครับ
อ้าวเปิดเทอมแล้วเราก็จะได้สสหน้าเดิมกลับเข้ามา
อา อืม
เวลาเจออ่ะสวัสดีครับสวัสดีทักทายแต่ก้าวไกลโผล่เข้ามาเฮ้ยพรรคอะไรอ่ะเอ๊ะเขาเป็นใครแล้วเอ๊ะแล้วก้าวไกลมันคือคนธรรมดาที่
อือฮึ อืม อืม
ที่หาเช้ากินค่ำแล้วอยู่ๆวันหนึ่งก็ดัน
อืม อืม
ประชาชนให้ความไว้วางใจกลายมาเป็นสส บางคนก็วางตัวไม่ถูกบางคนก็ยังแบบนั่งนั่งคุยกับผมอยู่เลยตอนประชุมอ่ะพี่
อืม
ผมก็ อืมทึ่งเหมือนกันเนอะอยู่ๆวันนี้ก็มานั่งอยู่ในห้องสุริยันทั้งๆที่ตอนนั้นก็ยังวิ่งทำม็อบอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อื
เออมันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยพยายามด้วยความด้วยความที่ไม่คุ้นชินสถานที่เราก็เลยจับตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนั่งเมาท์มอยแล้วด้วยความที่เราอ่ะมีเยอะไงครับอาจารย์มีตั้งร้อยห้าสิบคนใช่ไหม
มๆ ๆ อืม อืม
มันก็กลายเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ที่ไปไหนเราก็มีแต่เพื่อนเราก็เลยไม่ไปคุยกับพรรคอื่น
อืม
ซึ่งนี่แหละวันนี้แหละที่จะมาอบรมก็ด้วยเรื่องนี้เหมือนกันแล้วก็เดี๋ยววันอังคารที่ประชุมพรรคเราก็จะอบรมเรื่องนี้เหมือนกันว่าการทำงานการเมืองมันไม่ใช่สร้างศัตรูการทำงานการเมืองคือการสร้างมิตร
อืม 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 โอ้ ครับ
พรรคองคาพยพใหญ่อาจจะไม่ถูกกันในตัวนโยบายอาจจะไม่ถูกกันในแนวอุดมการณ์แต่ตัวคนที่ทำงานการเมืองที่เป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยจำเป็น
อืม ครับ อือ
ที่จะต้องหา
อืม
แนวร่วมจำเป็นที่จะต้องผูกมิตรไม่ใช่เพื่อที่จะได้เป็นงูในอนาคตแต่เพื่อที่เวลาที่เราต้องการผ่านกฎหมายอย่างเช่นอย่างที่เราเห็นว่าสุราก้าวหน้าที่แพ้ไปแค่สองเสียงเองคือถ้าเราสามารถไปผูกมิตรแล้วก็อธิบายเหตุผลในการผ่านร่างพรบหรือกฎหมายต่างๆได้เนี่ยมันก็จะทำให้กฎหมายนั้นมันผ่านได้ง่ายขึ้นหรือแม้แต่ในกรรมาธิการกรรมาธิการอาจารย์ก็คงทราบว่ามันมีมากมายหลายพรรคมารวมกัน
อ๋อ ครับ ครับ เออ ๆ ครับ ครับ
การประสานความร่วมมือจากพรรคต่างๆไม่ว่ารวมไทยสร้างชาติไม่ว่าพลังประชารัฐหรือไม่ว่าภูมิใจไทยเป็นเรื่องสำคัญมากๆแต่การผ่านกฎหมายหรือแก้ไขปัญหาประชาชนต้องได้รับฉันทามติจากผู้แทนกับพรรคแต่อุดมการณ์เราจะไม่เปลี่ยน
อือ ๆ ๆ ครับ อือ อือๆ
นั่นแหละ
ครับ
เราจึงจำเป็นที่จะต้องมาสื่อสารกับทั้ง ว่าที่ผู้สมัครที่จะสมัครในอนาคตทีมจังหวัดแล้วก็ตัวผู้แทนที่ได้รับคัดเลือกเพื่อที่จะให้รู้ว่าเฮ้ยไม่ใช่เกลียดชังกันอย่างเดียวนะเราต้องยึดมั่นในอุดมการณ์แต่ในอุดมการณ์นั้นเราต้องมีการประนีประนอมเพื่อ
อือฮึ อือ
ผ่านร่างกฎหมายแล้วก็เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้อง
อืม อืม ๆ คุณเพชรคิดว่า นี่อาจจะเป็นคำถามสุดท้ายแล้ว คุณเพชรคิดว่าก้าวไกลเนี่ยจะฝ่าด่านของฝ่ายอนุ อนุรักษ์นิยมที่ต้องการปิดล้อมก้าวไกลกำจัดก้าวไกลเนี่ย ก้าวไกลจะฝ่าด่านนี้ไปได้ยังไง
ก็คงต้องใช้ทำการทำความเข้าใจและอย่างที่บอกแหละครับการสร้างมิตร
อืม
คือไม่ว่าจะอยู่พลังประชารัฐไม่ว่าจะอยู่รวมไทยสร้างชาติอย่างน้อยให้เราได้พูดได้คุยกับตัวผู้แทนของแต่ละพรรค
ครับ
ให้เราได้สามารถส่งเสียงไปถึงผู้นำของพรรคที่แท้จริงหรือให้เราได้ส่งเสียงมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้มีอำนาจที่แท้จริงในประเทศนี้ว่าสิ่งที่ก้าวไกลทำเนี่ยมันไม่ใช่การล้มล้างสิ่งที่ก้าวไกลทำเนี่ยมันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินแต่มันคือเรื่องปกติมาตรฐานในโลกปัจจุบันนี้ที่ประเทศที่เจริญแล้วก็มีการเป็นการพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลเป็นการพูดคุยโดยไม่ยึดความเชื่อแต่เรายึดเหตุและผลเป็นที่ตั้งรวมถึงการทำตัวแล้วก็การปฏิบัติหน้าที่ให้เหมาะสมกับการเป็นผู้แทนราษฎรให้ประชาชนเป็น
ครับ อืม
เกราะกำบังให้กับเราแล้วก็เป็นแรงสนับสนุนให้กับก้าวไกลในการที่จะผลักดันนโยบายที่ก้าวหน้าและเป็นนโยบายที่ทำเพื่อปากท้องพี่น้องประชาชนจริงๆเพราะเราเชื่อครับว่า ถ้าเราพิสูจน์ให้เขาเห็นจริงๆว่าเราไม่ใช่เด็กดื้อนะเราไม่ใช่เด็กก้าวร้าวแต่เราเป็นเด็กที่อยากจะมีอนาคตเรามีความฝันของคนมากมายหลายคนที่
ครับ ครับ
ฝากมากับเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำอ่ะเราต้องการทำให้ประเทศนี้มันดีขึ้นจริงๆทำให้ความเป็นอยู่ของประชาชนมันดีขึ้นจริงๆ
ครับ อืมอือ
เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ไว้ใจเรามารู้จักเราสิไม่ใช่ไม่ไว้ใจเราและถีบเราออกไปและที่สำคัญสิ่งที่ก้าวไกลพยายามจะสื่อสารคือตอนที่เราเป็นอนาคตใหม่
อืม อืม
เป็นพรรคใหม่เรามีสสแปดสิบคนคุณยุบเราเราเหลืออยู่ห้าสิบ
ครับ ครับ อืม
จาก
อืม
คะแนนดิบจริงๆที่เราคิดว่าเราได้ประมาณ สี่ถึงห้า ล้านใช่ไหมครับหกล้านกว่าเนี่ยมันมีของรวมไทยสร้างชาติเข้ามาด้วย
ครับ ครับ อืม
คุณยุบเรา
อืม
คุณทำร้ายเราวันนี้เราเป็นก้าวไกลที่มีสิบสี่ล้านกว่าเสียง
อืม อืม อืมอืม
ถ้าคุณคิดว่าคุณจะยุบก้าวไกล
ๆ อืม
แล้วจะทำให้พรรคนี้มันหายไปการฆ่าคนน่ะมันทำให้คนหายไปแต่จิตวิญญาณน่ะมันยังอยู่
อืม อืม
และผมเชื่อว่าจิตวิญญาณของก้าวไกลและอุดมการณ์ของก้าวไกลอ่ะวันนี้มันได้ส่งต่อไปมากกว่าสิบสี่ล้านเสียงแล้วมันส่งต่อไปหากลุ่มคนทั้งกลุ่มคนเสื้อแดงกลุ่มคนเสื้อเหลืองแม้แต่กลุ่มคนเสื้อสีเขียวสีฟ้าที่มองเห็นแล้วว่าเออก้าวไกลเขา
อืม อืม อืม
เขามีอุดมการณ์เขาเขาทำอย่างที่เขาพูดผมเชื่อครับว่าถ้า
อื้อฮือ
มีคนคิดที่จะยุบก้าวไกลแล้วพยายามที่จะกำจัดเราออกไปทางเส้นทางการเมืองครั้งหน้ามันจะไม่ใช่สิบสี่เสียงครั้งหน้ามันจะไม่ใช่แค่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนแต่ครั้งหน้า
อืม อืม
จะเจอคลื่นความ ต้องการคลื่นแห่งความฝันของประเทศไทยที่จะผลักดันให้เรา
อืม อืม
มีมากกว่าที่คุณคาดแน่นอน
อืม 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 โอเคครับ ขอบคุณมากครับ คุณเพชรครับ ขอให้การทำกิจกรรมที่พื้นที่ที่สุรินทร์ประสบความสำเร็จครับ มีกิจกรรมอะไรที่คนแถวนั้นอยากจะไปแล้วพรรคเปิดให้คนไปร่วมได้ไหมครับเผื่อแฟนๆก้าวไกลสุรินทร์
ได้ครับได้ครับก็ก็มามาที่โรงแรมผมจำชื่อโรงแรมไม่ได้โรงแรมทานทองหรือไงเนี่ยก็เป็นงานอาสาก่อนก็คือเราอยากหาอาสาสมัครมาช่วยงานทีมจังหวัดสุรินทร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกราฟิกเรื่องการเขียนบทหรือการสื่อสารต่างๆแล้วก็
อืม ครับ
รวมถึงการพูดถึง
อืม
การรับสมัครสมาชิกแล้วก็แนวทางการทำงานของพรรคต่อไปรวมถึงแนวทางการทำงานของทีมจังหวัดสุรินทร์ในการที่จะไปสู่ฝั่งฝันรวมถึงการสร้างเครือข่ายในระดับหมู่บ้านและที่สำคัญครับอาจารย์
ครับ ครับ
ครั้งหน้าพรรคก้าวไกลเราจะส่งท้องถิ่นไม่ใช่คณะก้าวหน้าแล้วจะเป็นของพรรคก้าวไกล
อ๋อ โอ้
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ใครที่อยากจะเป็นแคนดิเดตของเราใครที่อยากจะ อยู่ใน สัญลักษณ์ของก้าวไกล แบบผม
อืม
ที่จะทำงานท้องถิ่นคุณอาจจะยังไม่ไม่ถนัดเรื่องนิติบัญญัติแต่คุณอยากจะแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นระดับเทศบาลอบตอบจ
อืม อืม
อีกไม่นานครับเราจะเจอกับก้าวไกลในระดับท้องถิ่น
ครับ อ่า มีแฟนๆบอกว่าเป็นโรงแรมทองทารินนะครับ ใครอยากจะไปก็ไปได้
อ่าใช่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 
อ่า ทองทารินอยู่พรุ่งนี้ทั้งวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับตั้งแต่ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับเครื่องตอนบ่ายสามพรุ่ง วันมะรืนมีมีประชุมต่อ
โอ้ โอเคครับ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ขอบคุณมากครับ คุณเพชรครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับยินดีมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นั่นก็คือพรรคก้าวไกลนะครับ โรงแรมทองทารินนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก ยูทูบ Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ